ว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัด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 ไปว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัดไปจัดไปจัดไปไปไปจัดไปจัดไปว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัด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 ไปว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัดไปจัดไปจัดไปไปไปจัดไปจัดไปว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัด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 ไปว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัดไปจัดไปจัดไปไปไปจัดไปจัดไปว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่น
ช่วงนี้ก็ปั่นชมหมอกนะครับ
ผมหน้าแล้วครับสี่สิบ
เบรกครับ เบรก เบรกเอาไว้ สามสิบไมล์ต่อชั่วโมง ไม่รู้ว่ากี่กิโล พอมาถึงตอนนี้เพลงหนีห่างก็เข้ามาในหัวใจ จี๊ดจี๊ด